ในการทำน้ำมังคุดนะคะก็จะมี มังคุด น้ำเปล่าต้มสุก เกลือแล้วก็น้ำเชื่อม งั้นตอนแรกนะคะเราก็ต้มเนื้อมังคุด
มันเทลงเร็วจังเลยไม่ยอมช่วงเทเลย
กับน้ำ รอจนกว่าจะเดือดค่ะ พอเดือดแล้วนะคะเราก็จะกรองเอาแต่น้ำเทกรองเอาแต่น้ำ แล้วก็ทิ้งจนให้รอจนกว่าจะเย็นค่ะ พอเย็นแล้วนะคะเราก็จะเติมเกลือกับน้ำเชื่อม ปรุงรสได้ตามใจชอบเลยค่ะ
พอแล้วถ่ายมาก
คนให้เข้ากันแล้วตักใส่แก้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำ